มาต่อนะคะ
เพื่อนผม เพื่อนผม
คนไหนอะ อ๋อนี่ที่ทำหมูกระทะด้วยกันเหรอ
เออเออเออ
<laughs> พี่แม็กเคยเจอ
พี่ยังไงเจอเอ้าตอนร้านที่เราไปกินไงตอนนั้นไง
ไปกินที่ร้านไง
ฮัลโหล
เรา
ขึ้นแล้วใช่ป่ะเดี๋ยว
อ่ะรอมาก่อน
ไปแชร์
โอ้ชุดสีแดงเลยเหรอ
นี่
ฮะ
<laughs> ชุดสีแดงเลยเหรอ
ชุดอะไรอะ
เจ้าสาว โอ้โอเนื้อเพลง สวัสดีค่ะ มาต่อนะคะ เมื่อกี้เครื่องนั้นหลุดนะคะ เมื่อกี้เน็ตไม่ดี
ล่มไปแล้ว
เข้ามาแล้วเอ้ย
ค้างด้วย
ร่มก็ดีจะได้ไม่ร้อน
เร็วมากเร็วมาก
เออตอนนี้ร้อนมากเลยพี่
อ๋อ
ไม่มีลม
<laughs> หลาย
เล่นไปก่อน
ให้เรา
มุกแล้วนะหลายมุก
มุกอ่ะ
ไม่
แล้วนะ
มุกเล่นไปก่อนหาไม่หาไม่รู้
สวัสดี
มีลมให้เราเลยตอนนี้
โอ้เข้ามาเร็วมาก
รันเหรอ รันเปล่าเอ่ย
ร้านเนี่ย
เพื่อนหนูชื่อรัน
อ๋อไม่ใช่อ๋อ
เอ้า
<laughs> กี่มุกแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ได้มุกอันนี้ไม่ได้มุก
โอ้อันนี้จริง
อันนี้ไม่รู้
<laughs> เน็ตพี่กันทั้งปีนั่นนะเขาบ่นแล้วเห็นไหม
เออ
มีใครสนใจที่จะ support เน็ต high speed max super internet ไหมครับ
อืม
เน็ตของพี่เหรอแม็กซูเปอร์เนี่ย
เออใช่ใช่ของพี่แม็กอะ
เดี๋ยวนี้ทูเขามีไอ้เนี่ย
อะไรพี่
เนี่ยคะ
ไอ้เน็ตเกมเมอร์
จริงเหรอ
200 เมกใช่
เอาไว้เล่นเกมเหรอ
ผมติด Wi-Fi
คือสำหรับเกมเมอร์ที่แบบต้อง live stream อะไรเงี้ยใช่พี่ว่าจะซื้อใช้แหละ
อืม อืม
เพิ่มตอนแรกก็ใช้เยอะแล้วนะแบบหมายถึงว่าความเร็วมันเยอะละยังไม่พอ
อืม สวัสดีค่ะพี่ตู่สวัสดีคะ
สวัสดีพี่ตู่ค่รับสวัสดีพี่ตู่ครับพี่เป็นตู่ครับ
สวัสดีครับพี่ตู่คนไหนอ๋อ
มีพี่แม็กด้วยค่ะวันนี้
ครับ
วันนี้อยู่ทูแฟนเทเชียนะคะ
ไลฟ์
อยู่บริษัท
<laughs>
ต้องเน้นตลอด
<laughs> ต้องลุงเนี่ย
จริงค่ะ ตามมาตามมากันแล้วเย่
ไม่อีกหน่อยพกเป็นทำเป็นอุปกรณ์มันจะมีอุปกรณ์ที่แบบตั้งกล้องแยกอะกล้องสวยๆได้เลย
ไอ้ที่ตั้งไอ้นั่นเหรอที่เป็นผมเห็นในเป็นแบบ
อ๋อ
ที่ตั้งหนึ่งตั้งไมค์ตั้งโทรศัพท์กับอะไรเรียบไฟด้วยอ่ะ
เออเออ เดี๋ยวนี้ขายเยอะขายเยอะ
เออเป็นแบบอุปกรณ์แบบพร้อมเลยอ่ะตั้งปุ๊บแล้วก็
อืม
พี่ซื้อเพิ่งซื้อไฟมา1,000
ไลฟ์
กว่าบาทเนี่ย
เนาะ
หนูก็ซื้อมาเป็นกลมๆใช่ไหม
ใช่
อ้าว
ใช่ปรับได้
ดีว่ะ
ดีดีมาก
ปรับได้
เดี๋ยวผมต้องไปซื้อบ้างเลยผมไม่มีไฟเลยเนี่ย
ปรับได้
แล้วร้านไลฟ์ที่บ้านแบบหน้าแบบดีเลย
เออ น้ำมันใช่
มัน <laughs> เราเนี่ยนะ
<laughs>
<laughs> อะไรอ่ะอ๋อนี่ยัง
อ้าวกำลังเข้ามาครับกำลังเข้ามา
เม้นมาเยอะๆฮะ
เน้นมานะค
กำลังเข้ามาเข้ามาเยอะๆ
เม้นมาเยอะๆ
ะ
ฮะเข้ามาเยอะ
จะได้ไม่ลุ้นว่าเน็ตหลุดหรือเปล่า
ใช่ใช่การเช็คเน็ต
ๆใช่ใช่ใช่จริงๆใครเข้ามาแล้วแชร์ด้วยจ้ะ แชร์ด้วยตามธรรมเนียมนะจ๊ะ
ค่ะอยากดูคอนกัสใส
คนละแชร์สองแชร์สามแชร์ไม่ต้องเปียร์แชร์
ล่าสุดยังลงยูไม่ได้เหรอคะ นั่นน่ะสิคอนเรา
อ๋อต้องถามทีมงานแต่ว่าจริงๆเรามีแผ่นให้แล้วนะสำหรับใครที่จองแผ่น
ต้องถามทีมงานนะคะ ใช่ อื
DVD
อืม
ม
นะครับนี่พี่แม็กก็ไปด้วยวันนั้น
ลองถามในกลุ่มดูนะคะ
ใช่ไปด้วย
มี
อยากรู้เหมือนกัน
ที่พี่แม็กเต้นด้วยฮะเขาไปลงกันเยอะเลยครับ
เออ
เออใช่ไอคอน
นะฮะ
ใช่เพิ่ง
นั้นอะคอนนั้นอะ
เห็นภาพสวยมากเลยอ่ะใครใช้กล้องอะไรอ่ะ
<laughs> ดีมากดีมาก กล้องไอ้
จ้างมา
จะจ้างทีม
ใช่
พี่เมย์ไม่ว่างครับ
พี่เมย์ไม่ว่าง
ไม่ว่า
พี่เมย์ปั่นจักรยานอยู่เปล่า
พอดีวันนี้เรามาซ้อมบทซ้อมงานกันด้วยค่ะวันที่26นี้
ครับ
ก็เลยได้เจอกัน
ใช่
ฝากอีกรอบดิ
ฝากอีกรอบนะคะ วันที่ 26 วันอังคารนี้นะคะ
ครับ
พวกเรามีโชว์แถลงข่าวของข้าวตราฉัตร
ใช่
ครับผม
นะคะก็
งานแถลงข่าวนี้เริ่มบ่ายสอง
ใช่
ใช่
ใช่ก็มาเจอกันได้ที่ไอคอนสยามชั้นโรงหนังเรียกว่า
ครับผม
ใช่ไอคอนิก
อะไรอะ
ไอคอนิก
ไอคอนิก
The Iconic ไอคอนสยามครับ
The Iconic ไอคอนสยามอยากไปมากใช่
ใช่ใช่เปิดใหม่ด้วย
ก็พวกเรามีแถลงข่าวมีโชว์แบบว่าเป็นมินิ
ละครเวท
ละครเวทีนะคะ
ี
มาดูได้ไม่ใช่งานแถลงข่าวทั่วไปนะ
ใครอยากดูจริงๆถือว่าอันนี้เป็นละครเวทีแรกของผมเลย
ของพี่การใช
เล็กๆอ่ะ
ใช่เล็ก
ผมไม่เคย่เล่นละครเวทีแบบ
อืม
ๆชิมลางชิมลางก่อนชิมลาง
ในบ้านเราก็ออกก่อน
ใช่เพราะฉะนั้นต้องมาดูนะ
ไม่ได้เล่น นะ ต้องมาดูนะจริงๆนะห้ามพลาดนะทุกคนมาเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับการเล่นละครเวที
ใช่
<laughs> มีข้าวแจกฟรี
มินิเป็น
เป็นงานแถลงน่าจะมีผม
ไหม
มีข้าวแจกฟรี
ว่ามี
<laughs> น่า
ไหม
ไม่แน่ไม่แน่
จะเนาะเออ
พี่แจนอยากได้เดี๋ยวผมจะเอาใส่ขวดหอยพี่เอาป่ะ
แต่จริงๆจริงๆถ้าไม่แจกก็ควรจะซื้อนะสำหรับใครที่แบบ
ใช่
เพราะว่าข้าวตัวนี้ดี
ข้าวตราชาดตัวใหม่ใช่ไหมพี่แม็ก
ใช่มันมีประโยชน์นะคะ
ใช่
มาตามฟังได้ในวันแถ
อ่ะจริง
ใช่เราจะ
ลงข่าว
จริง
ไม่บอกว่าข้าวดียังไงไป
แล้วกันโอเค
ใช่
ฟัง
ต้องมาตามฟัง
ใช่
มาดูละครเวทีอีกต่างหากเนี่ย
ใช่ต้องมาที่สำคัญต้องมากัน
ใช่อาจจะได้กินข้าวด้วยนะคะ
เ
เครื่อง
ทุก
ยอะๆ
ที่บ้านไม่อ่าน
คน
ต้องมากันเยอะๆนะครับ
เขาบอกว่ามีแผ่นไอ้คอนเสิร์ตที่บ้านแต่เครื่องที่บ้านไม่อ่าน
แล้วแต่เครื่องที่บ้าน
อ้าว
แง่วทำไมล่ะคะ
จริงเหรอครับทำไมอ่ะ
อืม
เปิดในคอมไหม
ต้องดูว่าบางไม่บางทีถ้าไลฟ์บางทีไลฟ์ได้เฉพาะดูในคอมหรือว่าเปิดในเครื่องไม่ได้อะไร
ในคอมหรือ DVD
อ๋อ
อย่างเงี้ย
CD ต้องลองเปิดในคอมดูฮะ
เออใช่ต้องดูเป็น DVD หรือ CD อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันต่างกัน
ครับ
ใช่ถ้าแผ่นแท้อาจจะเปิดได้
อืม
ของเราไม่ได้แท้นะครับนะ
แล้วเราแผ่นปลอมเหรอ
ของเราก๊อป 100% ไม่ได้
เมื่อไหร่ใส่จะ cover อะไรเนี่ยคู่กันอีกอย่าฟัง
ใส่กันใส่จะ cover
อ๋อ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสว่างๆเราก็จะทำฮะแต่ช่วงนี้ก็น้องก็ยุ่งๆอยู่นะฮะ
ใช่เพลงอะไรดี ช่วงนี้ยุ่งยุ่งโถตารางแน่นทุกวันเลย
ผมเนี่ยว่างครับ
นี่ตารางแน่นด้วย
ผมก็จะไป ก็ฮะ
แน่น
ตารางแน่นทุกวัน
งานแน่นจริงแน่นแน่นมากทุกวันเลยเนี่ยงานอีเวนท์ทุกวัน
แน่นมาก <laughs> มีทั้งนัด
พี่ก็มี
ไปกับเพื่อนทุกวัน
มีทั้ง <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็ไปอีกเนี่ย
<laughs>
<laughs> จริงนะ
เดี๋ยวเราไปกับพี่แม็กซ์ละเนาะ
เออมาพี่ดีกว่า
ไปเล่นเกมกับพี่แม็กซ์ที่หอคอนโด
วันนี้ไม่
ได้
นะ <laughs> สวัสดีจ้าเพิ่งมาแง่วฟังไม่ทัน
หืม กินแล้ว
พี่มันเหมือนอะไร
ฟังไม่ทันเดี๋ยวบอก
ไม่ตายมาปลาเน่า
ถ้าคนมาตักถังขยะ
อ๋อเล่นกันกี่คน
ปลาเน่า
ไม่แบบไม่น่า
หลายคนเลยเล่นกันกี่คนคะ
มีพี่โบ
มี
โอ้พี่โบ
ด้วยครับ
พี่โบด้วยนะคะ
อ่าเร็วเร็ว
พี่โบสาวิตรีปะ
พี่โบสาวิตรี
มาริวมาดู
ใช่
พี่โบ
ด้วยฮะสวัสดีมาริวฮะตอนนี้
สวัสดีมาเร็ว
พี่ริว
เขาอยู่ที่เกาหลี
มาเร็วไปเที่ยวเกาหลีครับ
พี่ริวเที่ยวเหรอจ๊ะ
ไอ้ยะนี่พี่จัดมาหน่อยดิ
안녕하세요
ไอ้น้องไปทำอะไรที่เกาหลีมาเร็ว
ไปถ่ายรายการ
อ๋ออิจฉามากเลยไปเที่ยวตลอดเลยเดียว
อ๋อ เออ พี่ริวงานดีนะเนี่ย
เร็วอย่าลืมของฝากดิไปเกาหลีอ่ะ
ใช่ขอ
เอา
ข้าวใน
ของฝากสักคนหนึ่ง
ฮะ
ไอยอ๋อสักชิ้นหนึ่งเรียกพูดผิดไง
ไม่ใช่ ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง
เออ
<laughs> ไม่รู้ด้วยนะ
อยากได้ไอ้ปลาหมึกอ่ะปลาหมึกดิ้นดิ้นอ่ะเร็วห่อมาฝากเลย
อืม
อ๋อเหมือนในหนังใช่ไหม
ปลาหมึกดิ้นดิ้นใช่ใช่แบบคนโฮ
ที่เมืองไทยก็มีนะ
มีเหรอพี่
หอบมาก็ตายแล้ว
<laughs>
<laughs> ไม่ทันได้กินตายก่อน
เชิญผมเข้ากล้องเลยค่ะ
สวัสดีพี่บุ๋มครับ
เดี๋ยวเชิญผมเข้ากล้องหน่อยสิครับ
เฮ้ยมันจะ delay นะมันจะแบบสะท้อนนะเดี๋ยวลองดูก่อน
เอาเหรอ
คือของเราอ่ะเราฟังอ่ะมันจะ delay แต่ของริวอ่ะมันจะไม่ delay
กดไงเหรอมีการกดเป็นปะ
เชิญยังไงอ่ะ
กดนั่นแหละถูกต้องแล้วเมื่อกี้มันจะมีนี่แล้วก็กดรับ
พี่แม็กทำเป็นปะ
อ๋อเชิญเข้ากล้องหน่อย
เชิญ เข้ากล้อง
ริวมันต้องมี เหมือนรวมรุ่นเลย
เออ
เดี๋ยว
เราก็ตัวเอสองมานะคะ
ยิงไม่รับไอเนี่ยยิงไม่
เหรอ
เอ้า
ค่อยรับหรอก
อ้าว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 
นี่กดเพิ่มแล้วนะพี่ริว
ริวริวริว
เออมาแล้วมาแล้ว
ยิงไม่ค่อยรับหรอกไอเนี่ยเฮ้ยอ๋อ
อ้าวโอ้ยนึกว่าพระเอกฮ่องกงบ้างเฮ้ย
โคตรหนาวเลย
อ่ะ เที่ยวเหรอ
โจหวนฟ้ากปะเนี่ย
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ริวริวริว ริว
ว่าไงพี่
แม่ค่ะเที่ยว
ที่บ้านเขาให้อภัยแล้วกลับมาได้แล้ว
เออหนีออกจากบ้านอะกลับมาได้
เริ่ม ไม่อยากกลับแล้วอะตอนเนี้ย
ไม่อยากกลับแล้วแม่
เพราะว่าอาหารอร่อย
หมดทุกอย่างอร่อยหมดทุกอย่างเลย
โอ้โห
ไปเกาหลีถึงเกาหลียังอ่ะ
อะไรนะ ก็
ถึงยังถึงเกาหลียัง
ถึงเกาหลียัง
ถึงแล้วก็ไปตรงที่พี่บอกแหละพี่แม็ก
พี่แม็ก
เอาออกทันเอาออกทันไหมกล้องเนี้ย
ตรงร้านนั้นเหรอ เอาออกเลื่อนออกเลยปัดออกเลย
กดปิดเลย
วันนี้ทักทายแฟนคลับกัสใสหน่อย
สวัสดีครับแฟนคลับกัสใสนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนคลับพี่แม็กบุตรปากคุณสันแล้วเนี่ย หนาว
อะไร
หนาวมาก
หนาวหนาว
ไม่ขับกันไหมร้อนมากเลย
ครับ
ร้อนเลยตัว
วันนี้เป็นวันที่กัสใสเขา
แล้ว ขออนุญาตถอดแว่นก่อนนะฮะ
ไลฟ์ทุกวันที่
นี่เป็นไงถอดแว่นมันใส่
เรียน
โอ
แว่นเลยกู้
ย
ขอบตาดำ
ใส่เหอะใส่เหอะ
กูตาดำไงกูเลยใส่
ใส่แว่นใส่แว่น
คนไม่คนบ้าอะไรอะไรพี่ดูดิข้างหลังมันมืดหมดแล้วยังไปใส่แว่น
ไม่มันนอนน้อยไงเพราะว่ามันไปทัวร์ไง
อ๋อ
เออ ทำไปนี่ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
หอมเมื่อกี้เปลี่ยนตัวนี้หอม
เมื่อกี้เหม็นตัวนี้หอมมาก อะไรนะ
ทำอะไรกันอยู่
อะไรนะคะ
อ้าวก็ไลฟ์ไง
กูก็ไม่น่าถาม
ไลฟ์ไง
งงเข้ามาดูยังถาม
เอองงอะไรมึงเนี่ยฮะ
เออ
อย่าลืมนะครับวัน
ไลฟ์อยู่
ซ้อมละครกัน
ที่ 30 มีนานะครับเป็นงานสำคัญงานพิเศษ
อ้าว
พูดได้ยังพูดได้ยังพี่
เฮ้ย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 
ไม่ได้ งาน
มาดู
เฮ้ย
คอนเสิร์ตมาริว
คอนเสิร์ตเราด้วยนะครับคอนเสิร์ต
เอาเฮียชนนะ
ไอ้คนเลวไอ้
เฮียเร็ว
แม่เก็บผ้ามา
เออพี่แม็กไม่เห็นนะมัน
ไม่เห็น
อ๋อ
อ๋อแต่ว่ามันนี่ใช่ปะ
ใช่ใช่ในกล้องนี้มัน
เอาเหรอ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
จะดูอย่างเงี้ย
เออมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้จะได้เห็นหน้าชัดๆ
เฮ้ยคิดถึง เออแสงดีค่ะ
เร็วอย่าลืมของฝากเลย
ตอนนี้ถึงโรงแรมแล้วนะพี่เดี๋ยวผมกำลังจะเข้าไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่พี่บอกอ่ะไปที่แบบถึงเกาหลีเลยอ่ะ
ไม่เกี่ยวที่พี่บอกฮงแดมุน
อะไรนะ
ฮ
พี่แม็ก
งแด
เอียงหน้ามาหน่อยเอียงหน้ามาอย่างนี้หน่อยไม่เห็นหน้าพี่เลย
อ๋อไม่เห็นเหรอ
เราไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้า
ไม่เห็นไม่เห็น
เออนี่แหละนี่แหละหน้าแบบนี้แหละที่ผมไปอ่ะเขาบอกว่าหน้าแบบนี้เคยมาทีนึง
ใช่แล้ว
พี่ลืมตัว
เออ
มึงมาเพื่อฆ่าพี่แม็กเลย
เออ
อะไรนะ
พี่ว่าปิดเถอะกล้องเนี่ย
ไม่ได้ยินเลย
ปิดเถอะ
กล้องฝั่งขวา
กล้องมาริวอ่ะ
เสีย
พี่แม่บอกปิดแล้วนะ
ปิดเถอะกล้องมาริวอ่ะ
งดังมากเลย
แฟนคลับคนนี้กัดใส
เอาอะไรกันไหมเดี๋ยวซื้อไปฝาก
เอาฝากสักคนหนึ่ง
เอา เอาคนหนึ่งพี่แม็กบอก
เอ้ย
อ๋อ มันจะมันแหมพี่แม็กก็ครบไปหมดแล้วอ่ะจะเอากี่คนน่ะ
แหมไม่ปิดกล้องไปตามจริงอ่ะ
เห็นนะ
เนี่ย
พี่ผมให้ 20 อ่ะพี่อย่ายิ่งโต
ตอนเดินเข้าไปในร้านอ่ะตอนเดินเข้าไปในร้านมีรูปพี่ด้วยนะ รูปพี่ติดเลยอ่ะบอกคนนี้มาบ่อยมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ประกาศอะไร
อ๋อนี่เขาถ่ายไงดาราหน้าตาน่ารัก
อ่าใช่ร้านอาหารเงี้ยเขาจำพี่ได้ไง
เขาประกาศตามหาหรือเปล่าวะ
ประกาศตามหาแบบ
ไม่ใช่แล้วลืมจ่ายตังค์อะ
บ้าเป็นชั่วโมงเลยลืมจ่ายตังค์ได้ไงวะ
คิดถึง AF12 เลย
ทุกคนคิดถึง คิดถึง
มีคนบอกว่าซื้อบัตรแล้วซื้อบัตรแล้วนี่คือ
ซื้อบัตรอะไรเอ่ย
ซื้อบัตรของมาริว
บัตรคอนเสิร์ตริวเปล่าบัตรคอนเสิร์ตริวจิใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
บัตรคอนเสิร์ตริวจิ
อ๋อนี่เขาบอกฝาแฝดก็คือ
เดี๋ยว
มาริวกับเบนซ์
มาด้วยนะพี่แม็ก วันที่30อ่ะ
อะไรนะ
นี่เท่าไหร่
วันที่30 อ่ะติดงานอะไรเปล่า
อ่า เป็นตีนละ เพื่อปิดกล้องเหอะเอาจริงอ่ะ
อีริว
บ๊าย
ปิดกล้องเหอะ
มึงเนี่ย
บาย
มึงเนี่ย
เออใครว่างก็มานะครับวันที่30มาดูคอนเสิร์ตนะครับตอนนี้ก็
อ่า
ตอนแรกกูว่างแค่ไม่ว่างละ
เราก็ เราก็ถือว่ามาหาประสบการณ์นะครับคือเปลี่ยนเป็นใช้คีย์สูงบ้างคีย์ต่ำบ้าง มาที่เกาหลีนะครับ
เขากำลังโปรโมทอ๋อไม่ได้นึกว่าโปรโมทคอนอยู่
อ้าวงงสิ
เอองง
งงเลยมุกนี้
มันไม่โปรโมทคอน
คือ
มันโปรโมทอย่างอื่นแล้ว
โปรโมทคอนโปรโมทคอนเร็วโปรโมทคอนเร็วก่อนจากไป เน็ตไม่ดี
เน็ต เราก็ด้วยนี่เน็ตมันวะ
เน็ตพี่ริว
เน็ตริวอ่ะ
เออเน็ตเร็วปิดปิดปิด
ปิดเลย
โทษโทษ
บาย
โทษ
<laughs>
โทษ
เอา
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
เน็ตกระตุกโทษ
เออโปรโมทคอนเร็วก่อน
กระตุก
เร็วเร็วเร็ว
วางก่อนวาง
เอางี้ คือเดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว
เอาค้างอีกแล้ว
ค้างค้าง
พี่ริวขอเข้ากล้องมาไปด้วยอะ วันนั้นวันนั้น
เร็วมันเป็น guest พิเศษ
วันนั้นได้ยินอะไรแล้วไปเข้ากล้องพี่โอ๋
guest
อ๋อ
ริวทำไม่ได้เหรอ
ค้าง
ค้างแล้วอ่ะ
จีเราให้ฟัง
เลยขายของจะขายของค้างเลยใช่แต่ลองอ่ะจะวางละ
ขายของอดขายแล้วพี่ริว
บ๊ายบายมาริว
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย เจอกัน โอ้โห
กลับมาแล้วนะทุกคนวุ่นวายเหลือเกินนะ
เดี๋ยวให้หนูไปเร็ว ขึ้นมาเลย
ครับผม
ค้างเลยใช่ค่ะ
ค้างเลยค้างเลย
76คน
โอ้76คนแล้วแป๊บ
สวัสดีค่
โอ้
เดียวเอง
ะ
ถ้า76ก็ขึ้นถ้า
ใช่เน็ตริวค้างอ่ะ
เออ
ใช่ใช่ของเราไม่ค้างเนาะโอเค
อ่า
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ อะไรอะปรับแสงอีกเหรอ
บ่าวอยากเล่น
อือหือมาอีกแล้ว
กินเนาะกินอะไรอ่ะทุกคนได้กินไหม
ปลา
อ๋อไฟสายยื่นหน้าเข้าไป <laughs>
เดี๋ยว
น่ะๆเล่นอะไร
<laughs> ไม่เล่นแหละ
เวลาตอนที่ครั้งล่าสุดที่พี่ไปทัวร์มาที่ไปทัวร์ตามสกูทัวร์นะนึกถึงตอนที่เราไปอะ
ครับ
อืมอืม
สนุกดีอะ
จริงคิดถึงนะสุขุทัวร์
นักครูทัวร์สนุกมากเลยตอนออกจากบ้าน
นึกถึงสมัยก่อนตอนที่ ใช่พอเรานั่งรถตู้ไปนะ
อืม
พอวันแรกก็ไม่มีที่นั่งแล้วอะ
อ่า
คือของที่พี่ๆให้มาเต็มไปหมด
โอ้โหอันนี้เรียกคิดถึงอดีตแล้วแหละ
เออใช่เอ๊ะ ไม่ถึง
คิดถึงอดีตคิดถึง
คิดถึง จริงๆมันคิดถึงมากนะพี่แม็กนะ
<laughs> โอ้โหขนมมาเต็ม
ใช่
ตอนออกจากบ้านแรกๆด้วยนะ
ใช่
อืม
สนุกสนุกสนุก
เอาไม่อยากจะพูดถึงเลยอะไรนะได้อะไรมาบ้างเราอะ แรกๆอ่ะ
น้ำตาไหล
ฮะได้ข่าวว่าโทรศัพท์ก็มีประมาณ10เครื่องอะเราอ่ะ
ไม่ไม่ไม่โทรศัพท์ได้น้อย
<laughs>
ได้ของกินเยอะ
ของกินของกินนะฮะ
อย่าว่านะ
เหมือน
อย่าว่านะ
<laughs> คิดถึงพลอยสายจุง
คิดถึงไปคิดถึงเหมือนกันนะคะ
4 ปีเออใช่4 ปีแล้วเนาะ
4 ปี
4 ปีแล้วเร็วมากเนาะ
จริง
ผมเก่งจำกันเก่งจังเลย
อืม
จริงจริงสุดยอดเลยทุกคนก็สุดยอดนะ
ใช่ ทุกคนสุดยอดมาก
ขอบคุณมากๆเลยฮะที่ยังติดตามพวกเราทุกคนนะฮะยังอยู่
ที่อยู่ด้วยกันถึงทุกวันนี้
ใช่
ใช
นะครับผม
่
สุดยอดเลย4 ปีแล้วนะฮะ
เป็น family
คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ถ้าอยู่ครบทุกคนจะฮาขนาดไหน
ไม่แน่ใช่ ไม่แน่อีกหน่อยนะ
ครับ
อีกหน่อยอีกหน่อยไม่รู้นานเท่าไหร่
อ่า
อืม
จะมีคอนเสิร์ตรวมอีกเนี้ย
อาจจะอ่
นอกอยาก
อยากมี
า
อืม
จริงๆอาจจะมีโปรเจกต์เลย
เล็กๆก็ได้
อ่า
เออ
จัด
จริง
อีกหน่อยอีกแบบตอนเราแก่
ใช่ไม่ไม่โอ้
ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องแก่ดิเดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยเอา
<laughs> สักพักหนึ่งเหรอ
ถ้าคือถ้าสองน้องสองคนแก่พี่ก็คงแบบ
<laughs> ทุกคนต้องมาดูด้วยนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวอาจจะมี
เนี่ยจะมีคน
โปรเจกต์เร็วๆนี้อะไรอย่างงี้ก็ว่าไปถ้าคุยกันได้แบบเฮ้ย
ใช่
ใช่
คิวมันได้อะไรเงี้ยเราอาจจะกลับมารวมตัวกันอีกก็เป็นได้นะพี่แม็กนะเพราะว่า
เออ ใช่
ใช่
เราคิดถึงทุกคนคิดถึงการร้องเพลงอยู่แล้วนะครับคอนเสิร์ตมันสนุกได้มันรวมมิตรภาพทุกคนเลย
ก่อนยังเคยคิดว่าเป็นละครเวทีเลยเหรอ
ถูกต้อง
อ๋อที่โปรเจกต์
อืม
อ๋อ
นั้นใช่ไหม
อยากให้มี
ตอนแรกก็ตอนแรกจะมีตอนแรกจะมี
อืมทำวิธี
เออจังคิดถึงมาก
10ไง <laughs> 10 ปีเหรอ
สิบ 10 ปีเลยเหรอ
โห 10
โอ้นี่ 4
<laughs>
ปี
ปีโอ้อีก6 ปี
ก็ 30 กว่าแล้ว
โอ้ยังไม่ครึ่งทางเลยอ่ะ
50แล้วนะ
เออ
50แล้วนะถ้า10 ปีเนี่ยอีก10 ปีนี่คือ50แล้วนะพี่เหรอ
<laughs> ใช่เหรอว่า
เฮ้ยเยอะไปเปล่าไม่ถึงดิ 40ดิ
<laughs> เอ้ยไม่ใช่สี่สิบสี่สิบพี่
<laughs> ตกใจ
พี่ก็50 นี่มันก็ไป
หนูก็ 30
รวมรุ่นอีกอยากดู
30 กว่า
ไม่แน่เดี๋ยวเราพยายามนัดรวมอยู่พวกเราอ่ะ
ครับ
เนาะ
นะต้อง
ใช่
อืมก็
ดูคิว
ไม่
ยังดีที่
แต่ละคน
จริงนัดได้หมด
แบบรุ่นเราอ่ะอยู่ด้วยกันก็เหมือนเดิมนะอืม
ใช่คือจริงๆทุกคนก็ว่างขาดแค่โฟกัสพลอยใสงานเยอะ
ใช่ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สาธุค่ะกัน
สาธุ
นัด
เยอะค่ะ
ให้งานเยอะแต่ว่าจริงๆเราว่างครับเพื่อนพี่น้องเราไปได้ตลอด
อืม
ใช่
ครับผม
จะใส่แก่แล้วแม่แม่จะขนาดไหน
นะฮะ
<laughs> 5 ป
เราต้องมีก็มีเขาจะมีเราต้องมีแบบหน่วยปฐมพยาบาลไว้อะหน้า
ี
อ่า
คอนเสิร์ตมีเก้าอี้ใช่
ไปแบบตอนเต้น
จริงๆก็ต้องให้แฟนคลับด้วยนะ
เต้นเยอะไป
ใช่
แม่ๆเราก็
อืม
นะครับ
<laughs> หน้าคอนเราจะมีแจกยาดม
จากยาดม
อ่า
<laughs>
มียาดมยาอมยาหม่อง
ใช่ใครกรีดไม่
มีของหวานด้วย
เออ
ไหวจะมียาหวานยาของ
เฮบูบอยด้วยพี่เบาหวานเบาหวาน
อ่าใช่
หมายถึงแฟนคลับใช่ไหม50 <laughs> พี่แม่เขาคิดเผื่อ
มา <laughs> คิดเผื่อ
รวมรุ่นรวมรุ่นนี
เริ่มรุ่น5 ปี
่
เออเนาะ
มา
มาไลฟ์
เออ
ไลฟ์รวม
รวม
น่าจะสักวันหนึ่ง
AF
ได้เดี๋ยวไว้นัดกัน
จริงจริงจริง
ไปร้านโบ๊ทเนี่ย
แต่นัดกันพร้อมกันยาก
เราต้อง
ไป
มาก
นัดกันให้พร้อมกัน
ร้านโบ๊ท
อืม
ให้ได้ก่อนอันดับแรก
ครูน่ะ
อืม
อืม
เราเลื่อนครูน่ะ <laughs> ครูเป็ด
โอ้ตั้งแต่รอบนู้นแล้วนะครูเป็ดฮะ
อืม
ไปนัดร้านโบ๊ทน่าจะรวมได้ที่มากที่สุด
ใช่ใช่
อืม
ที่ไม่เท้าเดินตามน่ารัก
น่ารักไหมครับตาติ
ขอโทษ
พี่เลยบอกขอโทษ เน็ตไม่ดีใช่ไหมคะพี่จ๋า
ไม่เป็นไรมาเร็วเดี๋ยวเราขายของให้แทน มันเท่าไหร่ละ30ใช่ไหมคอนเสิร์ตริวจิอ่ะ
ใช่30
30คอนเสิร์ตริวจินะครับผมการโคจรของสองหนุ่มนะฮะ
ไปเล่นอะไรอะชวนบอยสายไปเล่นอะไร
ฮะอะไร
ทำไมมันมืดอ่ะ
เมื่อกี้
อย่าลืมนะฮะไปเจอริวจิได้นะจ๊ะ 30 นะจองบัตรกันด้วย
แง่พี่แม่ชวนไปใส่ไปเล่นละครเวที
เอาละครบ้างสิ
ไปเล่นละครบ้างสิ
เออ
ชวนแล้วน้องไม่ไป
อ่ะ
ไป
ไม่ใช่
ไป
นี่กำลังให้พี่แม็กช่วย
มาดูวันอังคารก่อน
เป็นแมวมองให้อยู่นะฮะ
อืม
ให้พี่แม็กช่วย
เดี๋ยวผมจะเปิดเป็น
เป็นโมเดลลิ่ง
โมเดลลิ่ง
ใช่
นะฮะเป็นสงครามนักปั้น
เดี๋ยวปั้นเองน้องสองคนนี้ไอ้ยะ
มาพักผ่อนตัวเลย
ป้าเอาตัวเองให้รอด
เดี๋ยว
<laughs>
เราต้องไปด้วยกันพี่ นะ
แม่แม่พี่พี่กันพอดี
อืมคืออะไรเอ่ย
แกอันพอดีนี่คืออะไรครับแก่แล้วครับ
แก่กันพอดีน่าจะพิมพ์ไม่ครบ
อ๋อไม่แก่ไม่แก่บ้านน่ารักครับทุกคนไม่แก่แล้วครับ
ใช่
มีแต่นี่ยิ่งมาสนุกกับพวกเราอย่างนี้มีแต่ energy ที่ดีๆนะทำให้ยิ่งแบบเด็กนะพี่เนาะอายุ
ถูกค่ะ
ใช่อยากจะบอกว่า
ชนะ
AF นี่เป็นอะไรที่ทำแบบให้เราผูกพันกับแฟนคลับมาก
ไม่ต้องจัดคอนก็ได้จัดแฟนมีตเล็กๆก็ได้อบอุ่นรวมรุ่น
แฟนมีเล็ก
อ่าเนาะ
อืมเป็นอีกไอเดียหนึ่งนะ
ๆนะครับ
เออเนาะ
คะ
จริงๆอ่ะพวกเราอยากจัดอยู่แล้วแหละแต่ว่า
ดี เป็นเหมือนเป็นห้องเล็กๆแล้วก็
ใช่ เออ
นะ
จำกัดแค่ประมาณ10คนอะไรเงี้ย
ใช่
เออแฟนมีต
เล็กๆเราอ่ะ10 คนก็เต็มแล้วนะเรา
เรา ใช่ก็คือแฟนคลับสามคน
12 แฟนคลับ3คน
จับฉลากเข้า
อุ้ยอันนี้ดีนะผมว่า
จับฉลากค่ะ
อันนี้ดีนะเพราะว่ามันจะเข้ายากไงแต่ถ้าเราเปิดแบบพันที่อย่างเงี้ยโอ้ย
ใช่ เออนะ โอ้ย
ถึง200ไหม
<laughs> ห้องได้เล็กๆอบอุ่นดูคนเยอะดี
เล็กๆอบอุ่นอบอุ่น
อบอุ่นอบอุ่นเออ
ก็ถ้าอนาคตมีจริงๆก็อยากให้ทุกคนมากันนะจริงๆอ่ะ
อืม
พวกเราอยากทำอยู่แล้วครับแต่
ใช่
ใช่
กลัวทำแล้วไม่มีใครมาหาพวกเราเนี่ยพวกเราก็เหงานะ
ก็คอยติดตามพวกเราต่อไปเนาะ
อะไรอะเล็กไปรู้
เล็กไป
เล็กไปครับ
ไปใส่เรียนจบแล้วค่ะจบ2 ปีจบมา2 ปีแล้วค่ะกำลังต่อโทอยู่ค่ะ
<laughs> โอ้เก่งมาก
อันนี้ต่อโทอันนี้ต่อจัตวาครับ
นี่
นะครับ พี่แม็ก
พี่
จะตา
ต่ออะไร
ไม่ได้ครู
มันมีอะไรต่อได้ ไม่ได้พูดว่ารถกลับอีกแล้ว
เอกโทตีจัตวา
จับฉลากไม่ไหวจับไม่ได้อ๋อจับไม่ได้สิ
เราจับไม่ได
จะมา
้
จับฉลากไม่ได้จับผมก็ได้ครับ
ไอ้
โอ
ยะ
้
จับพี่แม็กนี่คือขี่หลังพี่แม็กไปนะฮะ พี่แม็กจะพาไปลอยในอวกาศนะฮะ
เออ จับตอนนี้คือมีแต่ไขมัน
ไม่ต่างกันพี่ไม่ต่างกันตอนนี้จะเห็นได้ว่าเฮ้ยตอน
อยากอะไรอยากเห็นน้องพลอยใสใส่ชุดทำงานเต็ม
เป็นใครช่วยทำงานค่ะ
เต็มตัวคือชุดทำงานเต็มตัวนี่คืออะไรอ่ะ
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ชุดราชการเหรอ
ราชการเดี๋ยวไว้ให้ดูนะคะ
อ๋อคือตอนนี้ก็คือร้องกับที่นั่นแล้วเขาจะมีชุดให้ฮะ
เขาเป็นราชการแล้ว
ก็มีเฉดเราราชการหนู
อ๋อ
เขารับราชการแล้วแต่งชุด
รับราชการ
อ๋อดีเลย
ราชการ อะไรนะ
ไม่สิ
เฮ้ยแล้วตรงนี้ขาวดีนะ
อยากไปทุกงานเลย
คิดถึงเธอจังมาหาหน่อย
ถึงจังเลย
นี่
เนี่ย
ไม่เห็นตั้งนาน จริงอ่ะให้จับพี่แม็กเหรอ
แล้วจับพี่แม็กพี่แม็กจะพาไปลอยในอวกาศ
<laughs> อยากจะไปอะตอนอยู่ในบ้านเนี่ย
นี่เราจีบพี่แม็กได้แล้วนะฮะ
หมดอายุ
อืม
ไอ้ผ้าป่าเรานะฮะพี่แม็กว่างนี่เดี๋ยวพี่แม็กไปโชว์
ใช่ไปแน่เปล่า
ใช่ ไปไป
นะครับกับพี่น้อง
9 ถึง10มีนานะ
9-10 มีนา
เก้าสิบใช่ปะ
คะทุกคน
ครับผม
ใกล้แล้วดิใกล้แล้วดิใกล้แล้ว
ยโสธรบ้านผม ใกล้แล้วพี่อาทิตย์สองอาทิตย์อะ
ได้แล้ว ใช่
ผ้าป่าสามัคคี
มันตรงกับวัน
เสาร์อาทิตย์มั้ง
เสาร์อาทิตย์
อ๋อถ้าเสาร์
ใช่เก้าเสาร์อืม
เสาร์อาทิตย์ เสาร์
อาทิตย์
อาทิตย์มีแววไปได้ แต่
นี่ ไม่ชวนจีบมาด้วยครับ
พอดีวันนี้เรามา
จี
หยุด
อยู่ไหนไม่รู้
ซ้อมละครค่ะ
กระทันหันวันนี้อะ
เออ
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวบอกคุณอีกทีแล้วกันใครอยากจะมาร่วมมือกับเรา
เดี๋ยวหนูเจอจิ เดี๋ยวเจอจีนานเลย
เจอจีก่อน
เอาเมื่อไหร่
<laughs> ไปร้องเพลงที่
อ๋อ
สิงคโปร์
ดีจัง
โอ้สิงคโปร์พี่แม็กเราเที่ยวสิงคโปร์วะ
อืม
เออเออ
อะไร
เออเนี่ยไปมาแล้ว
เอ้ย
เออแล้วเราไปเที่ยวสิงคโปร์กัน
ว่าเราไปเที่ยวสิงคโปร์พี่แม็กชวนไปเที่ยวต่าง
นี่ไงไป 1 ถึง 4
1ถึง 4
ประเทศหลายรอบแล้วครับ
ใช่หนูไป1 ถึง 4ที่สิงคโปร์ใช่ก็
ใกล้แล้วดิ
เลยพี่
อีกไม่กี่วันเนี่ย <laughs> ก็คือวันเสาร์นี้มาศุกร์นี้เลยนะคะใช่
ก็เสร็จจากนั้น26 ก็จะมา เออ
ช่วงนี้ละครที่เขาพักถ่ายก่อน
อ๋อ
ไปได้ไปได้ แหนพี่เมกไปจริงนะขอตังค์หน่อย
เออ
<laughs> ขอตั้ง
เดี๋ยวพี่แม็กไปเดี๋ยวจัดการให้ครับ
ขอสปอนเซอร์สักคนละ5,000นี้
ไง
อืม
<laughs> ตรง
5,000นี้ไม่พอนะไม่พอกัน
พูดตรงๆพูดตรงๆอะไรอะทำตำแหน่ง
<laughs>
ตำแหน่งอะไรคะให้
อะไร อ๋อ
อืม
ของกรมดุริยางค์กองทัพบกค่ะ
เจ๋ง
เป็นอะไรครับเป็นนักร้อง
ก็เป็นนักร้องแล้วก็เหมือนแบบทำพวกเอกสารอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
อืมดี
เขาเป็นทหารแล้ว
จริงจังจริงจัง
จุง
นะครับผมนะฮะใครจะไปเชื่อล่ะครับผมงุ้งงิ้งอย่างนี้นะครับผมเป็นคนในเครื่องแบบแบบเรียบร้อยเป๊ะ
นิดนึงเข้าสู่โหมดจริงจังของชีวิต เออ นี่ก็งงตัวเอง
ใช
นะครับผมนะฮะเราต้องกลัวเขาแล้วพี่แม็กก็เป็นทหารนะพี่
่
<laughs>
เราเป็นประชาชนนะ
นะ ใช่มีคนดูแล
เออ เออก็ดูแล
อะไรรับราชการเบิกค่าเราเรียนให้คิคุได้แล้วจี <laughs> ให้คิคุ
อ่ะ ค่าเราเรียนที่ขูดได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่เขาถามพี่แม็กไปจริงเปล่า
ได้เหรอ
พี่แม็กไปจริงเปล่า
ถ้ามีสปอนเซอร์ผมก็ไป
นี
ใช่
่
พูดตรงๆอีกแล้ว
เราต้องหลังไมค์เดี๋ยวเราคุยกันได้นะฮะ
อ๋อ
แล้วพี่แม็กไปด้วยนี่สนุกแน่นอนครับ
เออไปเที่ยวด้วยกัน
เออ
พี่แม็กนี่จริงๆเราคุยกันตั้งนานแล้วพี่แม็กจะไปเที่ยวบ้านผม
ใช่เดี๋ยวผมไป
ขอบคุณ
นะแต่ไม่มีโอกาส
เป็นไปเดี๋ยวผมไปพูดภาษาอังกฤษให้น้องกัดก็ได้
ครับ
ฮะ
นะ ก็ไปที่นู่นต้องพูดภาษาอังกฤษไง
ไปไหนไปบ้านผมเหรอ
ไปสิงคโปร์
โอ้ยนึกว่าไปบ้านผม
ไปบ้านเราไปแล้วไปอยู่แล้ว
อ๋อสิงคโปร์
เอ้ยพี่ลี่
พี่ลี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่
อ่าพี่ลี่
แม่ลี่สวัสดีครับ
ะแม
ลาลาด
โอ้โห
ลี่โอ้คิดถึง
า
ไม่เจอนานมาก
ใช่
ใช่
ตั้งแต่ออกจากบ้านเลย
พี่เขาเป็นคนที่ปลุกปั้นเราตอนที่
ใช่ใช่ใช่
ตอนเข้าบ้านเอฟเลย
อยู่เอฟ ที่เราออดิชั่นเนาะ
ดูแลเราดีมากแม่ลี่
นะคะอืม
พี่เขาจะคอยดูแลไม่ว่าจะเจ็บป่วยอะไร
เป็นคนบอกว่าเรา
จริงเข้าบ้านออกจาก
ก็ตาม
เข้าบ้านเออ
บ้านเนาะแม่ลี่ก็ดูแลตลอดนะครับ
ประกาศผลอะไรอย่างนี้
ใช่
พี่แม็กคอยสายรับแอดหน่อยได้ไหม
ได้เลย
อ๋อได้ครับ
พี่แม็กเดี๋ยวพี่แม็กจัดให้
ค่ะแอดมานะคะ
ได้ ดีแล้วทำงานเป็นหลักแหล่ง
แหล่งมันคง
มั่นคง
ขอบคุณ
อืม
เฮ้ย
ครับ
สุดยอดเลยครับ
อืม
ดีจ้าสวัสดีครับ
ดีจ้าสวัสดีครับพี่อะไร สำรวย ใช่ไหมครับพี่สำรวยครับ
ไม่ใช่ ใช่ใช่
อ่าไม่เลย สำรวยสำรวย
สำ
สำรวยดี
สำเล่าลี
สำรวยสำรวยดิสำรวย
ไม่รู้เหมือนกัน
สำเราดี
สำรวยสำรวย
สำเล่าลี
สำรวย
สวัสดีค่ะ
ซูนจะ
เดี๋ยวอีกแป๊บต้องไปแล้วนะ
สวัสดีจ้า A12สวัสดีพี่จิตาครับผม่สวัสดีพี่ยายหวีนะครับอยากให้กัสทำงานราชการด้วยเดี๋ยวให้ผมเรียน
ใช
ก็ต้องตัดผมอ่ะ
จบก่อนครับ แต่ถ้าเป็นทหารผู้ชายต้องตัดผมครับ
ผู้ชายต้องตัด ใช่ต้องแบบเรียนเลยค่ะ
มันก็ ไม่ค่อยสะดวกนิดนึงแต่ถ้าผมเรียนจบเดี๋ยวผมไปสอบราชการครับผมจะเป็นผู้ว่าราชการครับ
อืม
เอาพี่แม็กนะ
ใช่ครับ
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัด
นี่อาจ จะลงการเมืองไหมคะแบบคุณพ่อ
อนาคตนะฮะ ไม่งั้นก็ไปลงสสนะฮะ
เนาะ
นะฮะ
จริงเหรอ
สส
คิดถึงนะคะ
สุด
สุดสวย
ชวนมางานอีกรอบ <coughs> โอ้ยเสียงหาย
คิดถึงทุกคน
คิดถึงเหมือนกันครับพี่ลี่
ชวนมางานอีกรอบเสียบเผื่อคน
ใช่งั้นเดี๋
อ้าวงานพรุ่งนี้งานวันที่
ยวไป
อ่า
ก่อนไปนะคะมาเชิญชวนงานวันที่26ก็
26 ครับ
จ้ะ
คือวันอังคารนี้นะคะ
ครับผม
ครับ
พวกเรามีโชว์งานแถลงข่าวค่ะของข้าวตาฉัตรซึ่งไม่ใช่แถลงข่าวธรรมดาด้วยก็เป็นละครเวทีด้วยนะคะ
ครับ ใช่ พลาดไม่ได้อย่างแรงนะครับผมงานนี้ต้องการทุกคนมากๆเลยอยากให้ทุกคนมาดูเพราะว่าพลาดไม่ได้เพราะ
อืม ใช่
มันเป็นอะไรที่แบบว่าเอ้ยผมครั้งแรกอ่ะ
ใช่
ผมครั้งแรกนะนี่น่าจะหลายครั้งแล้วพี่แม็กก็น่าจะเชี่ยวชาญแล้วนี่ครั้งแรกนะ
อืม
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอาละ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองนะครับก็อยากให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจพวกเราทุกคนด้วยนะทุก
ครั้งที่สองเหมือนกัน
ใช่ครับ
คนเต็มที่มากๆมีใครบ้างพี่แม็ก
ก็มีพี่โบ
พี่โบ
มีพี่โบเอ้ยไม่ใช่มีพี่โบมี
เฮ้ย
นี่ก็มีเราสามคน
พี่
เราสามคน
แล้วก็มีน้องนักแสดงเด็ก
มีน้อง
มีน้อง
อีกสองคนด้วย
ๆน้องๆ
เด็กๆแล้วก็มีพี่อีกคนหนึ่งใช่
ค่ะซึ่งน้องคนนี้ก็ดังอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่น้องน่ารักมากนะอย่าลืมครับ26 นี้ฮะที่
อืม ใช
ใช่ครั่บ
โรงหนังไอคอนสยามไอคอนิกใช่
ไอคอนสยามไอ
ใช่
ไหมพี่
คอนิกค่ะ
มาทำความรู้จักกับข้าวตัวใหม่ด้วย
ใช่
ใช่
ข้าวตาฉัดนะจ๊ะ
ต้องมาดูนะว่าพิเศษยังไงนะคะ
ใช่ครับผมอย่าลืมมา
ครับ
อืม
แล้วก็ผ้าป่าใครอยากร่วมทำบุญนะครับ
ใช่9 ถึง 10มีนาคมนี้
ติดต่อได้ นะครับที่บ้านผมเองนะฮะโรงเรียนบ้านโศกทราชพัฒนานะครับผมนะ
ติดต่อ
กี่โมงงาน
งานวันที่ 26
ถ้าไปก็เริ่มบ่ายสองครับ
บ่ายสอง
ครับบ่ายสอง
ใช่ฮะ
ช่วงบ่ายเตรียมมาเจอกันนะ
ใช่
ใช่
คะอืมก็เป็นเรียกว่ามินิ
มากันเยอะ
มินิละครเวที
ละครเวที นะคะอืม
ประมาณ10 นาทีอะไรอย่างนี้
ใช
ๆใช่
นะครับผม
่
ฮะ
มาให้ทันถ่ายคลิปกันให้ทันนะครับ
อืมอืม
อย่าพลาดทุกช็อตนะครับพลาดไม่ได้เลยครับผมมีครั้ง
อืม
ใช่
เดียวครับ
ใช่ <laughs> ใช่แสดงรอบเดียวค่ะอืมพลาดไม่ได้นะคะ
<laughs> รอบเดียว รอบเดียวครับรอบเดียว
โอเค
กี่โมงครับโอเคไปเดี๋ยว
โอเค
เนาะเดี๋ยวไปแล้วนะมีธุระต่อ
เราต้องแยกย้ายละ ขอบคุณทุกคนที่มา
ครับ
ขอบคุณนะคะ
รับชมรับฟังนะครับผมขอบคุณทุกคนจริงนะฮะคิดถึงกันด้วยนะจ๊ะ
จ้ะ
บ๊ายบายครับ
<laughs> พี่จ้า
อ่ะตอบแทนนะ
คิด
Love you
บอกเราเนี่ยบ๊ายบ
ตอบแทน ครับ
<laughs> Love you ค่ะบ๊ายบายอ่ะใช่
ายกัสเดย์ด้วยนะจ๊ะ
ล่วงหน้าพรุ่งนี้นะคะ